สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในหน่วยสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตนะคะ หมายถึงสิ่งที่มีตัวตน เคลื่อนที่ได้ กินอาหารได้ มีรูปร่างแตกต่างกัน และมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันนะคะ เช่น คน ต้นไม้ และสัตว์ชนิดต่างๆ เราได้จากประโยชน์จากสิ่งมีชีวิตนะคะ เช่น สัตว์เราเลี้ยงไว้เป็นอาหาร เช่น หมู ไก่ ปลา นำมารับประทานได้นะคะ และสัตว์บางชนิด เราเลี้ยงไว้ใช้งาน เช่น สุนัข วัว ควาย นะคะ พืชเราใช้เป็นอาหารได้ เช่น ผักชนิดต่างๆ เด็กๆควรรับประทานผัก เพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ สิ่งมีชีวิตนะคะ อาจให้โทษกับตัวของเราได้ เช่น สุนัขอาจกัดเรา หรือการแพ้ขนแมว หรือสัตว์มีพิษ อย่างเช่น งู แมงป่อง ตะขาบนะคะ หรือภัยจากคนแปลกหน้านะคะ สิ่งมีชีวิตเราควรดูแลรักษา เช่น สัตว์เมื่อเราเลี้ยงเขาแล้ว เราก็ต้องให้อาหาร ต้นไม้เมื่อเราปลูกแล้ว เราก็ต้องรดน้ำพรวนดิน ใส่ปุ๋ยเพื่อให้ต้นไม้เติบโตผลิดอกออกผลเพื่อให้เราได้รับประทาน ค่ะ เมื่อเด็กๆรู้แล้วว่าสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้าง สำหรับคลิปการสอนวันนี้ คุณครูก็ต้องขอจบก่อนนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย